ร้อยวัดพันบุญ
ร้อยวัดพันบุญสัปดาห์นี้ เยี่ยมชมสังเวชนียสถาน จำลองกลิ่นไอแบบประเทศอินเดีย แบบไม่ต้องบินข้ามน้ำลัดขอบฟ้า เพียงแค่มาที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี จังหวัดสมุทรปราการ แล้วมานมัสการหลวงพ่อพระพุทธเมตตา พระประธานในพระพุทธปฏิมาอันงดงาม ที่ในพระมหาเจดีย์พุทธคยา ตามต่อด้วยทำบุญใส่บาตรพระธุดงค์ธรรมยาตรา ตามรอยบาทองค์พระศาสดา พระภิกษุที่มาล้วนเดินทางมาจากต่างแดน พร้อมบุกตะลุยแดนสนธยา มนต์เสน่ห์แบบภารตะที่วัดสุวรรณภูมิ
สวัสดี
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 คร
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอุ้ยอลังการมากตั้งแต่เดินเข้ามาโทษนะคะนี่เรา
ับ
เหมือนอินเดียค่ะ
มาถึงอินเดีย ดินแดนพุทธคยาเหรอคะโอ้โ
ครับ
ใช่ค่ะ
ห
วันนี้เรามาที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีนะคะ
โอ
อ้ยู่จระเข้น้อยสมุทรปราการค่ะ
อ๋อประเทศไทยเรานี่เองนะ
ครับ ประเทศไทย
ประเทศไทย
คะพี่
นี่ครับ
นะคะไม่ใช่
จุ๋
ใช่ค่ะ
อินเดียนะ
ม
ไม่ใช่เลย
คะคุณนาย
เป็น
ไม่ใช่
ตุ๊ก
ค่ะ
พุทธคยาจำลองครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ
แต่ทุกสิ่
จำลอง
้
งทุกอย่างเนี่ยมา
เท่าองค์จริงครับเหมือนอินเดียเลยครับตรงนี้
โอ้เท่ากันเลยเหรอคะพี่
เท่ากัน
แบบ
ฟู
ครับ
ค่ะ
นี่ไม่ต้องไป
สัดส่วนเท่ากันเลยครับอันนี้ครับ
โอ้โห
ไกลถึงอินเดียนะคะ
ค่ะ
ใช่
ครับ
มาที่นี่ก็ถือว่า
มาที่นี่ได้เลยค่ะ
ครับใช่ครับ
ได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าด้วยใช่ไหมคะ
โอ
ครับ
ใช่ค่ะ
้ย
เรามาเข้าใกล้พระพุทธเจ้า
โอ้ย
ข้างในก็มีพระพุทธเมตตานะครับ
ถึงสถานที่นี้ค่ะ
โอ้เหรอคะ
ครับครับ
อยากจะกราบสักการะเหลือเกินค่ะ
ต้องให้พระมหาราชา มหาราชาเดินนำไปค่ะเดี๋ยวมา
มหาราชาครับ
แล้วก็มหารา
รา
วันนี้มหา
ณีล่ะคะ
นีจะเดินตาม
ราณีครับ
เอา
อ๋อ
ค่ะ
เหรอคะ
ครับ
มหาราณีอ๋อ
เราพร้อมกันเลยดีกว่าแก๊ง
เชิญ
ครับ
ก่อการบุญค่ะ
ค่ะ
เชิญ
พร้อมกับคุณผู้ชมค่ะตามเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่านะคะทุกท่านคะ
ครับ เชิญ
ไปกัน
ไปกัน
ได้เลยค่
ครับ
เลยค่ะ
ะ
สวยงามสวยงาม
ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าเข้าใจผิดว่าแก๊งก่อการบุญจะพาคุณผู้ชมมาที่ประเทศอินตาราเดียนะจ๊ะนายจ๋าแต่ที่นี้ต้องบอกว่ามีกลิ่นไอแบบเข้ามาเหมือนอยู่ที่ประเทศอินเดียเพราะบรรยากาศสิ่งปลูกสร้างอารยธรรมเป็นศิลปะแบบอินเดียโดยตรงวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีแห่งนี้ถือกำเนิดเกิดขึ้นในการจัดดำเนินการจัดสร้างโดยท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์วีรยุทธวีรยุทโธหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยารัฐพิหารประเทศอินเดียเป็นผู้จุดประกายริเริ่มแนวคิดการสร้างวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นพุทธานุสรณ์สถานแห่งการฉลองพุทธชยันตี 1,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 เพื่อสร้างพระมหาเจดีย์พุทธคยา สัตตมหาสถานสังเวชนียสถานทั้ง 4 และวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี 989 เพื่อเป็นอาวาสที่รับรองคณะพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลและพระธรรมทูตไทยที่ปฏิบัติศาสนกิจในประเทศต่างๆและพระสงฆ์นานาชาติที่มาร่วมทำกิจกรรมทางศาสนาดูแลพระสงฆ์ธรรมทูตอาพาธสนับสนุนให้การศึกษาระดับสูงขึ้นและเพื่อเป็นศูนย์กลางการประสานงานและส่งเสริมการปฏิบัติธรรมศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนาในสังเวชนียสถานในกลุ่มสุวรรณภูมิและกลุ่มประชาคมอาเซียน AEC ตามที่มีมติให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลก นอกจากนี้ความสวยงามของศิลปะที่เจ้าประคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์ได้สร้างขึ้นนั้นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆจะนำมาจากประเทศอินเดียโดยตรงน้อยนักที่จะใช้วัสดุอุปกรณ์ของบ้านเราศาสนสถานต่างๆจึงมีความคล้ายคลึงกันอย่างของประเทศอินเดียเป็นอย่างมาก
เป็นศิลปะผสมผสานนะคะ ม
ค่ะ
ี
แต่สูงสุดก็คือเป็นธรรมจักร
เทพทุกอย่าง อืม
เกี่ยวกับพระศาสนาเราเนี่ยแหละค่ะ
ตรงกลางยอดนั่นใช่ไหมคะตุ๊ก
ใช่ค่ะ
ดูสวยงามมากเลยวิจิตรบรรจง
อย่างที่เราบอกอะค่ะ เหมือนเราหลงมาอยู่ในอินเดียค่ะ
ค่ะ อืม
จะลองเดินไปดูไหมครับ
ไปดูไหมคะ
ค่ะลอง
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ดูค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นคือองค์พระประธานพระพุทธเมตตาที่จำลองมาแบบองค์จริงอย่างสวยงามที่ประดิษฐานณห้องบูชาชั้นล่างสุดของพระมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียซึ่งมีอายุมากกว่า 1,400 ปีมาประดิษฐานภายในองค์พระมหาเจดีย์พุทธคยาวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีพุทธศาสนิกชนมักมานมัสการกราบไหว้บูชารำลึกถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเมตตาซึ่งเป็นพระพุทธปฏิมาอันงดงามยิ่งใหญ่มีพระพุทธลักษณะขององค์พระพุทธเมตตาแกะสลักจากหินสีดำเนื้อละเอียดศิลปะสมัยราชวงศ์ปาละคนไทยเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือปางชนะมารคนอินเดียเรียกว่าปางภูมิสัมผัสหรือปางภูมิพัสสะ แปลว่าส่งชี้ให้แผ่นดินเป็นพยาน แห่งการทำความดีในอดีตเพราะตอนที่พระยามารพร้อมเสนามารมาผจญไล่พระพุทธองค์ให้ลุกหนีไปเสียจากพุทธบัลลังก์ที่ประทับส่งชี้ให้พระแม่ธรณีมาเป็นพยานในการทำความดีในอดีตของพระองค์โดยพระแม่ธรณีได้บีบน้ำมันในมวยผมที่พระพุทธองค์ได้ทรงฝากไว้ตอนกรวดน้ำทำบุญทุกครั้งกระทั่งในที่สุดทำให้พระยามารต้องพ่ายแพ้ไปต่อพระพุทธเหตุที่เรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระพุทธเมตตา ด้วยเพราะพระพักตร์เปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยน เมตตา กรุณา นอกจากนี้แล้วยังมีศาลาหอสวดมนต์วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี ที่ท่านประธานฟูขออาสาไปแนะนำหลวงพ่อองค์ดำและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองนาลันทาปางต่างๆ ในประเทศอินเดียที่ใช้ดินดำในการทำใช้ในการขอพรรักษาโรคภัยไข้เจ็บ จะเป็นอย่างไรตามท่านประธานฟูไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลาหอสวดมนต์ของวัดสุวรรณภูมิพุทธยันตีแห่งนี้นะครับ วิหารศาลาแห่งนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อองค์ดำองค์จำลอง มาจาก นาลันทา และในวิหารแห่งนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆที่เกี่ยวกับ พุทธประวัติในประเทศอินเดียรวมถึงยังมีภาพ พิธีและสถานที่ต่างๆในสังเวชนียสถาน4ครับก็เดี๋ยวก็เราจะพาไปชม แต่ละ ชิ้นงานกันนะครับ
หลวงพ่อองค์ดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองนาลันทาหลวงพ่อพุทธองค์ดำพระเกศทรงบัวตูมปางนั่งขัดสมาธิพระหัตถ์ชี้แม่พระธรณีเป็นพยานหน้าตักกว้าง 69 ฟุตสร้างในสมัยพระเจ้าเทวปาลเมื่อประมาณพุทธศักราช 1353 ถึง 1393 ประดิษฐานอยู่ทางทิศเหนือของซากปรักหักพังของมหาวิทยาลัยนาลันทาเมืองราชคฤห์ประเทศอินเดียเมื่อประมาณ 1766 จนถูกเศษหินและอิฐทับถมลงใต้แผ่นดินเป็นเวลานานเกือบ7 ศตวรรษที่ประมาณเกือบ700 ปี ท่านตรานาถและท่านธรรมสวามินพระทิเบตผู้เห็นเหตุการณ์ได้บันทึกไว้ว่าหลังจากกองทัพมุสลิมเข้าปกครองดินแดนชมพูทวีปฝ่ายเหนือและแคว้นนครเกือบทั้งหมดก็เริ่มทำลายวัดวาอารามตลอดจนปูชนียสถานต่างๆของพระพุทธศาสนาเกือบทั้งหมดต่อมาในปีพุทธศักราช 1766 กองทัพมุสลิมนำโดยอิกทีเซียวจิพร้อมด้วยทหารประมาณ 200 คนได้กรีธาทัพเข้าไปในมหาวิทยาลัยนาลันทาทำลายพระพุทธรูปและศิลปกรรมต่างๆที่ขวางหน้าก่อนจะยกทัพกลับไปเมืองพักไทปูในบรรดาพระพุทธรูปที่ขุดพบทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นเพียงหลวงพ่อองค์ดำองค์เดียวเท่านั้นที่นับได้ว่ามีความสมบูรณ์ที่สุด นอกจากพระพุทธรูปต่างๆที่สามารถแกะสลักที่ประเทศอินเดียและหอบข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาแล้วข้างหลังพระมหาเจดีย์ยังประดิษฐานต้นพระศรีมหาโพธิ์ตามแบบที่ประเทศอินเดียเป็นลูกโดยแท้ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่สมเด็จพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นอย่างไรบ้างต้องตามไปดูกันเลย
คุณผู้ชมคะตอนนี้จูนอยู่ท่ามกลางความร่มรื่นของต้นโพที่ให้ร่มเงาแผ่กิ่งก้านสาขาที่รู้สึกว่ามีความร่มเย็นเป็นสุขเหลือเกินค่ะ คุณผู้ชมคะต้นโพด้านหลังของจุ๋มนั้นไม่ธรรมดานะคะ เพราะเป็นต้นโพที่มากคุณค่า เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อัญเชิญมาจากพุทธคยาประเทศอินเดียนั่นเอง หลายท่านอาจจะสงสัยว่าต้นโพต้นนี้มีความสำคัญมีที่ไปที่มากับวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีแห่งนี้อย่างไร วันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะจุ๋มยืนอยู่กับท่านนะคะ ท่านพระอาจารย์คมสรณะค่ะ ท่านจะมาให้ข้อมูลเรื่องราวต่างๆ ที่คุณผู้ชมสงสัยตอบวันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะน้อมกราบพระอาจารย์นะเจ้าค่ะกราบเจ้าค่ะพระอาจารย์คมสรณะค่ะคุณผู้ชมคะ
เจริญพรก็ขอส่งพร อำนวยสุขมายังสาธุชนทุกๆท่านเจริญพรโยมจุ๋มนะ
เจ้าค่ะ
ที่ได้นำคณะศรัทธา มาที่นี่ ที่นี่คือวัดสุวรรณภูมิพุทธเชยนตีเมื่อ4 ปีที่แล้วหลังจากที่ได้สร้างเจดีย์พุทธคยาที่ตรัสรู้ทีนี้คู่เจดีย์พุทธคยาคือต้นพระศรีมหาโพธิ์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยเกิดจากผลสุก ต้นที่
อืม
4เมื่อ4 ปีที่แล้วได้ผลสุกมาโดยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้คุณพระธรรมโพธิวงศ์ท่านไปนั่งภาวนาสมาธิ
เจ้าค่ะ
แล้วเอาผ้าไปปูไว้
อืม
แล้วก็ผลสุกหล่นลงมาแล้วก็ท่านให้ลูกศิษย์เนี่ยไปเพาะผลสุกนั้น
ก็เกิดงอก
เกิดงอกมา
เป็นต้นออกมา
แล้วก็นำต้นที่งอกนั้น
ค่ะ
มาปลูกที่นี่8 ต้น
ค่ะก็อัญเชิญมาปลูกไว้ที่นี่นี่8ต้นเหรอเจ้าค่ะ
8 ต้นนับดูดีๆ8ต้นไม่ใช่ต้นเดีย้ว
โอ
นะหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ต้นเดียวนะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ต้นเดียว
คุณผู้ชมค่ะนี่8ต้น
8 ต้น
เจ้าค่ะ
นั้นต้นพระศรีมหาโพธิ์ปลูกตรงนี้8ต้นนี้ต่อไปก็จะรวมกันเพราะสปีชีส์เดียวกันก็รวมกันได้นะก็จะเป็นหนึ่งต้นมาจากพุทธคยาที่ตรัสรู้มาที่นี่
เจ้าค่ะ
นั้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่งโพธิปัญญาปัญญาที่ตรัสรู้เครื่องตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกที่หนึ่ง
เจ้าค่ะ โอ้
ถือว่าเป็นต้นโพอันศักดิ์สิทธิ์ในดินแดนแห่งพุทธภูมิ เปรียบเสมือนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้กระจรกระจายไปยันแดนแคว้นต่างๆ ทั้งใกล้และไกล อย่างเช่นประเทศไทยที่ห่างจากอินเดียถึง 3,000 กิโล แต่พระธรรมคำสั่งสอนยังมาถึง แต่ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคของการแสวงหา เมื่อวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีแห่งนี้ยังมีโครงการธุดงค์ธรรมยาตรา ตามรอยบาทองค์พระศาสดา แดนพุทธภูมิอินเดียเนปาล 112 วัน ในแดนพุทธภูมิจะเป็นอย่างไรตามแก๊งก่อการบุญไปกันเลย
คุณผู้ชมคะจุดนี้เองนะคะ เราทั้ง3ยืนอยู่ที่เต็นท์เต็นท์หนึ่งนะคะ ของวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีค่ะ ร่วมพิธียิ่งใหญ่อิ่มบุญอิ่มกุศลนั่นก็คือการตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียค่ะ คือยังไงคะพี่ฟูคะท่านเดินทางมายังไง แล้วก็เป็นพระธุดงค์หรือคะหรือยังไงคะพี่ฟูคะ
ครับ ก็เป็นพระธุดงค์อยู่ในโครงการธรรมยาตรานะครับ ธุดงค์อินเดีย 112 วันครับตอนนี้ท่านได้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จลุล่วงแล้วก็เดินทางกลับมาประเทศไทย
โอ้โห
วันนี้ก็เลยตรงกับวันพระ 15 ค่ำเดือน 5 พอดีครับ ก็มีการตักบาตร พระธุดงค์ เพื่อเป็น ให้สำเร็จกิจที่ท่านได้ ปฏิบัติมา
ค่ะ
เสร็จแล้วครับตรงนี้
ค่ะก็จะมีชื่อเรียกว่าตามรอยบาทพระศาสดานะคะอัน
ค่ะ
ครับ
นี้เป็นรุ่นที่8แล้วนะคะพี่ปูคะ
ค่ะ
ครับ
พระวันนี้ที่เราตักบาตรร่วมกันนี่มีกี่รูปคะวันนี้
เริ่มโครงการมีอยู่100กว่ารูปนะครับ แต่ตอนนี้ท่าน
ค่ะ
กลับมาถึงตรงนี้เหลือ 87 รูปครับครับ
โอ้โห
ก็มีท่านป่วยบ้างและติดภารกิจบ้างก็ออกไปนอก สำเร็จ
บางท่านก็คือไปอยู่ที่ต่างประเทศไปอยู่ประจำประเทศอื่นๆกันนะคะแล้ววันนี้เราก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญอิ่มบุญ
ครับ
ใช
อิ่มใจแล้ว
่
อธิษฐานจิตนะคะบุญกุศลนี้ส่งถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยใช่ไหมคะพี่ฟูน้องซินดี้คะ
ใช่ค่ะ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
ครับยิ่งใหญ่ครับเช่นครับบุญใหญ่มากครับวันนี้ครับ
ค่ะ
บุญใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะดูสีหน้าแววตาของพวกเราทั้ง3คนก่อนนะคะเป็นไงล่ะคะคุณผู้ชมคะสุขนั้นนะคะเกิดขึ้นที่เราสุขนั้นก็เกิดขึ้นที่ทุกท่านเหมือนกันค่ะเราไปดูกันไหมคะเราจะไปดูสิ่งที่ดีๆเหล่านี้นะคะไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ครับ ได้ครับ
ไปกัน
คะเชิญ
ได้
เลยนะค
ค่
ครับเชิญ
ะตาม
ะ
ครับ
พวกเรามาเลยค่ะ
การทำบุญใส่บาตรพระธุดงค์ธรรมยาตรา ตามรอยบาทองค์พระศาสดา แดนพุทธภูมิอินเดียเนปาล 112 วัน ในแดนพุทธภูมิ ซึ่งการเดินทางต้องแสดงถึงความเป็นมิตร เอื้อเฟื้อของเหล่านักเดินทาง ผู้ภาคเพียรพยายามตามหนทางชีวิต ความเชื่อในศาสนาผ่านพี่น้องชาวซิก พราหมณ์ฮินดู เชน คริสต์ต่างความเชื่อมีหนทางในการเดินทางของชีวิตคนและของตนจากสภาวะอากาศอันหนาวเหน็บเหนื่อยล้าจนมาถึงสภาวะอากาศที่เริ่มร้อนขึ้น การเดินทางเท้าตามรอยพระบาทพระบรมศาสดาว่าพระองค์ทรงประสูติตรัสรู้แสดงธรรมดำรงชีพชีวานจวบจนเข้าสู่หนทางแห่งอมตะมหาปรินิพพาน
โครงการนี้เรียกว่าโครงการธรรมยาตราสู่แดนพุทธภูมิ พุทธภูมิสุวรรณภูมิสู่พุทธภูมิซึ่งทางพระธรรมทูต ของประเทศอินเดียเนปาลซึ่งมีท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์เป็นหัวหน้าพระธรรมทูตได้จัดโครงการ คัดสรรพระ เพื่อที่จะไปสืบทอด พระศาสนาที่อินเดีย โดยผ่านการธุดงค์ธรรมยาตราซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 8 ที่เราได้จัด พระธุดงค์เดินทาง ไปประเทศอินเดียซึ่งการเดินทางในการครั้งนี้เป็นการเดินด้วยเท้า หลังจากที่ลงเครื่องที่สนามบินกัลกัตตาพุทธคยาแล้วท่านก็เดินทางด้วยเท้า4สังเวยตลอด3เดือน 3 เดือนก็120 วัน 2,500 กว่ากิโล เดินเท้าซึ่งเราจัดมาปีนี้เป็นปีที่ 8
พระธุดงค์ผู้เสขะคือศึกษาหมั่นเพียรหวังว่าตนจะเข้าสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นและนำธรรมที่ศึกษารู้แล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วเข้าถึงแล้วรู้แจ้งแทงตลอดตามรอยพระธรรมวินัยคำสั่งสอนสั่งเสียแล้วนั้นขยายเผยแพร่บอกคนตนที่รู้จักผู้เป็นบุคคลอุปถัมภ์ทั้งหลายด้วยการเดินทางเท้ามาจากแดนพุทธภูมิสู่แผ่นดินสุวรรณภูมินอกจากโครงการธรรมยาตราแล้วทางวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตียังยึดหลักปรับแนวประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมาจากพุทธกาลเช่นการกวนข้าวมัทุปายาตให้กลุ่มชนคนรุ่นหลังได้รับรู้จะเป็นอย่างไรตามไปกันเลยค่ะ
ก็จะมีญาติโยมนะที่เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้ นะได้ร่วมกันในการจุดไฟ นะซึ่งถ่านที่เรานำมาใช้ในการ ก่อไฟในวันนี้เนี่ย ไม้สำคัญก็คือไม้พุทราเป็น ส่วนสำคัญในวันนี้ นะในส่วนที่เหลือก็จะเป็นไม้ทั่วไปที่เราจะสามารถจัดหาได้ หลังจากที่เราจุดไฟก่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทางเจ้าที่ก็ได้นำกระทะ นะมาวางตามตำแหน่งเพื่อดูความพร้อมดูความ มั่นคงของกระทะตำแหน่งการวางว่า มั่นคงหรือยังแล้วก็จะเริ่มพิธีในการกวนโดยจะใช้ นะผู้หญิงนะที่ เรียกว่าสาวพรหมจรรย์นั่นเองทำการรับศีลบูชาพระไหว้พระแล้วก็จะได้ทำหน้าที่ในการกวนข้าวเป็นประถม แล้วก็หลังจากนั้นพระสงฆ์ก็จะเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็จะได้เปิดโอกาสให้ญาติโยมที่เดินทางมาวันนี้ได้ร่วมกันกวนข้าวมธุปายาสอีกด้วย
ข้าวมัทุปายาตเป็นข้าวที่หุงด้วยน้ำนมอย่างดีที่นางสุชาดาธิดาของเศรษฐีหมู่บ้านเสนานิคมได้นำไปบวงสรวงเทพพยดาที่ใต้ต้นนิโครธต้นไทรองค์ใหญ่ในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6ได้พบกับพระพุทธองค์ประดับอยู่ใต้ต้นนิโครธเข้าใจว่าเป็นเทพยดาจึงได้ถุงข้าวมัทุปายาตไปถวายเมื่อพระพุทธองค์ทรงเสวยเสร็จแล้วแล้วนางได้กล่าวว่าขอให้พระองค์จงประสบความสำเร็จในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์เช่นเดียวกับที่ดิฉันได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดิฉันประสงค์แล้วเถิดเจ้าค่ะทั้งนี้พระองค์ทรงรับบิณฑบาตนั้นแล้วปั้นก้อนข้าวเป็น49ก้อนแล้วฉันจนหมดอาหารมื้อนี้เองเป็นอาหารมื้อก่อนการตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยได้ทรงนำถาดทองที่ใส่ข้าวมัทุปายาตนั้นไปลอยน้ำและทรงอธิษฐานว่าถ้าหากพระองค์จะได้ตรัสรู้ก็ขอให้ถาดทองนั้นลอยทวนน้ำขึ้นไป เมื่อพระองค์ทรงวางถาดลงในน้ำก็ปรากฏว่าถาดทองลอยทวนน้ำขึ้นเหนือน้ำดังคำอธิษฐาน ซึ่งพระองค์ทรงถือว่าภัตตาหารมื้อนั้นได้มีส่วนทำให้พระองค์ได้สำเร็จ และตรัสรู้อริยสัจสี่ได้ ประเพณีแห่งพุทธกาลนี้ทางวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีก็ได้ให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้วัดแห่งนี้ยังเป็นเสบียงบุญที่ช่วยเหลือเป็นกองทุนภัตตาหาร ซื้อที่ดิน สร้างถนน หรือแม้แต่การทำบุญเปิดไฟให้กับพระไทยในต่างแดน ในอินเดียและเนปาลอีกด้วย
ต้อนรับในที่นี้คือ ให้บริการญาติโยม ที่มาร่วมทำบุญอย่างเช่น
เจ้าค่ะ
ถวายสังฆทาน นะ
ธุ
วัดสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นวัดศูนย์กลาง ทางพุทธศาสนา ที่จะให้ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญได้หลายอย่าง โดยเฉพาะวัดสุวรรณภูมิแห่งนี้เนี่ยเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะมีเจดีย์พุทธคยา
อนุโมทนาสาธุสาธุเหมือนได้ร่วมบุญต่างแดน นอกจากจะทำบุญต่างแดนแล้ว ใครที่อยากจะได้แสงสว่างกับชีวิต ที่นี่ยังมีการทำบุญถวายแสงสว่าง ให้พระมหาเจดีย์พุทธคยา จะทำบุญอย่างไร เป็นแบบไหน ตามแก๊งก่อการบุญไปกันเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะซินดี้ก็พาคุณผู้ชมมาร่วมทำบุญนะคะณจุดทำบุญตรงแห่งนี้ที่จะมีรายละเอียดที่จะทำบุญทั่วไป ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลทำบุญในส่วนของการ ช่วยค่าไฟฟ้านะคะที่จะจุดให้พระเจดีย์นี่สว่างไสวตลอดคืนนะคะเดี๋ยวเรามีอะไรทำบุญอย่างไรเชิญชมทางนี้เลยค่ะและตามซินดี้มาเลยค่ะ
แสงสว่างเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก หากไม่มีแสงสว่างการจะทำกิจการอะไรก็จะยากลำบาก ดังนั้นการทำบุญถวายไฟให้กับวัดจึงถือเป็นบุญมากอย่างหนึ่ง และที่สำคัญในสมัยก่อนที่ยังไม่มีโคมไฟ นิยมถวายเทียน ตะเกียง เพื่อใช้ในการส่องสว่างให้กับพระสงฆ์เพื่อให้ท่านได้มองเห็นยามทำกิจกรรมต่างๆ แต่ปัจจุบันเมื่อมีกระแสไฟฟ้าเข้ามาแทนที่ จึงนิยมถวายโคมไฟหรือหลอดไฟ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการถวายดวงประทีปหรือดวงไฟเช่นเดียวกัน อานิสงส์ของการทำบุญถวายโคมไฟหรือดวงประทีปในพระพุทธศาสนา อานิสงส์ของผู้ที่ถวายไฟ โคมไฟ หรือดวงประทีปจะทำให้ผู้นั้นมีชีวิตเจริญรุ่งเรือง ชีวิตไม่ตกอับ มืดมน มีผู้คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่เสมอ เมื่อมีปัญหาก็จะพบกับทางออก เปรียบเสมือนมีสว่างนำทางให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง นอกจากนั้นยังมีความเชื่อเรื่องการถวายดวงประทีปในพระพุทธศาสนา ความว่าผู้ที่ทำบุญถวายประทีปเมื่อไปเกิดกี่ภพกี่ชาติก็จะสายตาดีไม่มีความบกพร่องในการมองเห็น เมื่อจากโลกไปแล้วก็จะไปบังเกิดในวิมานที่สว่างไสวเกิดเป็นเทวดาที่มีรัศมีกายสว่างไสวสามารถเข้าถึงความเป็นเลิศด้านทิพยจักษุเหมือนพระอนุรุทธเถระที่ท่านทำการบูชาด้วยประทีปอันโอฬารที่พระสถูปเจดีย์ด้วยผลบุญนี้จึงทำให้บรรลุทิพยจักษุญาณสมใจกับปณิธานที่ตั้งไว้ และวันนี้เราจะขอลากันไปด้วยการถวายไฟที่พระมหาเจดีย์พุทธคยาที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตียามค่ำคืนแบบนี้
यम् अरियसच्चं यायं तण्हा पोनोभविका नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी। सेयत्थीदं कामतण्हा भवतण्हा विभव।
ธรรมะนะคุณโยม
การให้ น้ำผึ้งที่วางอยู่บนปลายมีดนี้แก่เด็ก เด็กย่อมไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ เมื่อรับไปแล้วก็จะดูดดื่มกิน ก็ทำให้มีดนั้น ได้ ทำร้าย เด็ก นะทำร้ายลิ้น ทำร้ายปาก ของเด็กให้เกิดบาดแผลได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมอบสิ่งใด ที่ เป็นสิ่ง ที่ดี กับผู้อื่น เราก็ควรจะมอบ สิ่งนั้น ด้วยความปลอดภัย นะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ที่เราประสงค์จะนำสิ่งนั้นให้
ธรรมะนะคุณโยม
ร้อยวัดพันบุญสัปดาห์หน้าใครที่เกิดวันพุธห้ามพลาดจะชวนไหว้พระขอพรพระป่าเลไลแห่งวัดนางชีพระอารามหลวงเสริมดวงกับพระประธานเศรษฐีสี่ทิศพระประธานที่มีถึง4องค์4ปางอาทิตย์หน้าห้ามพลาดกันนะจ๊ะ
ร้อยวัดพันบุญ